โอเคทุกคนวันนี้มาเจอกับป๊อปกับช่อง Popiary นะทุกคน ซึ่งวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปน้ำตกไทรโยคที่กาญจนบุรีกัน ซึ่งอันนี้เป็นรถไฟแบบนำเที่ยวนะ ก็คือจะเป็นการไปแล้วก็กลับภายในวันเดียวเลย ต้นทางคือ หัวลำโพง แต่ปลายทางก็คือน้ำตกไทรโยค ซึ่งก่อนที่จะถึงน้ำตกอ่ะมันก็จะเป็นการที่แบบแวะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะ insert ขึ้นให้อีกทีว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวมาเจอกันระหว่างทางนะครับ เดี๋ยววันนี้เราขอไป ขึ้นรถไฟก่อน โอเคทุกคนบอกข้อมูลเพิ่มเติมเนาะก็วันนี้ อย่างที่เราบอกนะว่าเราอ่ะจะนั่งรถไฟไปที่น้ำตกไทรโยคที่กาญจนบุรีขบวนที่เราจะนั่งอ่ะเป็นขบวนที่ 909 แล้วเราก็จะกลับด้วยขบวนที่ 910 ก็ ที่ตอนนี้คือมันเป็นการ ที่เรามาขึ้นรถกันที่สถานีหัวลำโพงนะทุกคนนี่ก็เป็นการมาที่สถานีหัวลำโพงครั้งแรกของเราเลย ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างสองรอบที่เราไป ที่ลำปางกับเชียงใหม่ใช่ปะ เพื่อนนั้นอ่ะเราก็ไปนั่งที่กรุงเทพอภิวัฒน์ตอนเนี้ย การที่มาขบวนนำเที่ยวมันก็เลือกได้หลายสถานีเนาะแต่เราก็เลือกสถานีหัวลำโพงเพราะว่าด้วยความที่มันใกล้บ้านเรามากที่สุด แล้วก็บวกกับความที่เราอ่ะอยากลองมา ขึ้นรถไฟที่นี่ ก็โอเคนะแต่ตอนนี้รถไฟใกล้จะออกแล้วตอนนี้ประมาณ 6:26 เดี๋ยวมันจะออกประมาณ 6:30 เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงก็จะออกละ โอเคแต่ตอนนี้เรารอเพื่อนอยู่ ไม่แน่ใจว่าหาไม่เจอหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีบนรถไฟนะครับ ช่วยบอกความรู้สึกในการที่คุณมาสายด้วยครับ
สนุกดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอรถไฟออกอีกทีในสถานที่ต่อไปเราน่าจะไปถึงนครปฐมใช่ไหมโอเคทุกคนเดี๋ยวรอรถออกอีก2 นาที โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 6:30 พอดีเป๊ะๆเลยก็คือรถไฟออกแล้ว โอ้ตอนนี้คือการขึ้นรถไฟเป็นอะไรที่แบบว่าตรงเวลามาก อย่ามาสายนะ เหมือนเพื่อนเรา เกือบสาย ยังให้อภัยอยู่ที่มาทันประมาณ3 นาทีก่อนที่รถไฟจะออกอยากถ่ายบรรยากาศให้ดูมากเลยแต่กระจกมันเปื้อนมากเลย
สถานีนครปฐมเราจะมีเวลาให้พวกท่าน 45 นาทีนะฮะ 45 นาทีเพื่อไปซื้อเสบียงอาหารแล้วก็กลับมาทานที่รถ หรือนมัสการพระร่วงโรจนฤทธิ์ท่านก็ไหว้ข้างล่างนะฮะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีนครปฐมเรียบร้อยแล้ว เรามีเวลาถึงแค่ 8:35 เราก็ต้องกลับขึ้นมาบนรถกัน
ได้แล้วครับ สวัสดีครับ อาหารเช้าก็มีนะครับ เรามีเวลา
ตอนที่เราอยู่บนรถไฟเราก็ไม่รู้นะว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้พอเรา กำลังจะเดินมาตรงตลาดใช่ปะ แล้วคนเดินลงมาคือเยอะมาก เราเดินมาถึงจุดแลนด์มาร์คของเขาแล้วเห็นข้างหลังนั้นไหม เดินออกมาแป๊บเดียวเองอะจากสถานีรถไฟ แต่เรามีเวลาเดินแค่แป๊บๆเรามีเวลาเดินแค่ 8 โมงถึง 8:35 น.
ยืนไหว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ตรงนี้แหละ เราก็อยากเดินเข้าไปนะแต่มัน มีเวลาแค่นิดเดียวอ่ะ ขอยืนไหว้อยู่ตรงนี้แล้วกัน เราเดินมาแค่ถึงพระปฐมเจดีย์แค่นี้แหละแล้วเราก็เดินกลับละเรามีเวลาน้อยเนาะเราก็เลย เดินมาแค่ถ่ายก็พอแล้วก็เดินกลับไป ที่รถไฟเราแต่นครปฐมนี่เขาคึกคักเนาะแบบคนเยอะมากบวกกับคนที่เขาแบบว่าลงมาจากรถไฟเมื่อกี้ก็สวยมากเลยอะตอนนี้คือฟ้าเคลียร์มากนี่เราเดินมาแป๊บเดียวเราก็จะถึง สถานีรถไฟของเราและ สถานีรถไฟที่นี่เขาสวยมากเลยอะดูสิ
นี่
คือทุกคนเราหมดเวลาสำหรับการอยู่ที่นครปฐมเรียบร้อยแล้วเราขึ้นมาบนรถไฟเรียบร้อยให้ดูนะว่าเมื่อกี้เราลงไปแป๊บหนึ่งใช่ไหมอันนี้คือเราไม่ได้ซื้อเองนะเหมือนกลัวหิวอ่ะแล้วประเด็นคือเราสั่งข้าวมาเพิ่มด้วยนะ
สามอย่าง
3 อย่างจริงๆก็นั่นแหละทริปนี้เราจะไม่อดอยากเพราะว่าของกินเราเยอะมากๆเยอะสุดๆ
บอกแล้วว่าทริปนี้กินอะไรก่อนดีเพื่อน
โอเคทุกคน หลังจากเราขึ้นรถไฟมาใช่ปะเราอ่ะ ก็ได้ข้าวที่เราสั่งไว้เมื่อตอนเช้า เขาบอกว่ามันเป็นเจ้าดังเจ้าเก่าเรามันพูดเป็นทาส marketing ซะด้วยเราก็เลยสั่งมา คือเขาบอกว่าถ้าไปกินที่ร้านนะคิวมันจะยาวม แต่ถ้าสั่งกับเขาก็คือได้กินเลยหลังจากเราขึ้นมาเราเชื่อโอเคยังไงเราไปกินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวเจอกันสถานที่ต่อไปนะครับทุกคน
สดๆนะฮะเป็นขนมหม้อแกงหน้าเผือกหน้าไข่หน้าเม็ดบัว3 ถาด100 บาท แล้วก็จะมีน้ำตาลสดฮะน้ำตาลสดแท้ๆขวดละขวดเฮลซ์บลูบอย3 ขวดก็100 บาท
เดินตรงมาข้างหน้านะคะ
25นะ25นะ
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงจุดที่ 3 ในการเที่ยวของเราในวันนี้ ซึ่งเขาจอดให้เราประมาณ 25 นาที คือจุดเนี้ยเป็นจุดสะพานข้ามแม่น้ำแคว นักท่องเที่ยวเยอะมาก แดดร้อนเอาเรื่องเหมือนกันนะ เรารู้สึกว่าแอบคล้ายๆสะพานดำที่ลำปางที่เราไปเหมือนกันนะ ดูสิคนเยอะมากเลย เยอะสุดๆ เยอะจริงๆ ข้างหลัง ทุกคนเห็นวิวตรงนั้นไหมอะ ภูเขา ก่อนที่เราจะกลับไปรถไฟเราเพิ่งเห็นมุมนี้ว่ามันดีมากเพราะเราจะเห็นสะพานข้ามแม่น้ำแคว เห็นชัดๆเลย อุ้ยเอาจริงพอเดินกลับมาใช่ไหม วิวที่เรามองไปอะที่เห็นรถไฟกับป้ายสะพานแควใหญ่อะ สวยมากเลยนะ เออ เอาจริงๆเราว่ามันคุ้มมากเลยนะกับราคาที่เราจ่ายมาแล้วเราได้วิวแบบนี้อะไรแบบนี้ดีมาก
พรจากเจ้าแม่ท่านแล้วไม่ให้ เดี๋ยวพอไปถึงน้ำตกแล้วเราก็เดินเข้าไปเซเว่นไปซื้อกันเอาเอง
เราจะบอกว่าตอนเนี้ยโคตรดีเลยอ่ะเราอ่ะมาอยู่ตรงหน้าขบวนตรงที่เจ้าหน้าที่เขาขับรถเนาะคือเขาอ่ะบอกให้เราอ่ะมาตรงนี้ได้เพื่อที่จะมาถ่ายตอนที่เราเข้าถ้ำดีมากแก ประสบการณ์ครั้งแรกเลยอ่ะยังไม่เคยมาตรงนี้เลยอ่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ถ้ำกระแซกันละเนี่ยข้างหน้าเราก็จะเป็นทางรถไฟสายมรณะกันละ
ถ่ายตรงหรือถ่ายหน้ากูจะได้ถ่ายข้าง
เดี๋ยวเรา ถ่ายให้ดู
เพียงแค่เศษ1% ของจานนะครับ ไม่จิตไม่สนใจใดๆทั้งนั้นนะฮะ
เนี่ยหมดแล้วเดี๋ยวก็เข้าไอ้นี่ละ
ถามเขาได้ไหมไม่แต่เลย
ทุกคนเมื่อกี้เราอ่ะผ่านจุดที่เป็นทางรถไฟสายมรณะไปแล้ว ต่อไปเราจะไปจุดที่เขาเรียกว่าก็คือแม่น้ำแควนั่นแหละ แต่เขาบอกว่าจุดนั้นมันจะคล้ายๆกับความเป็นแบบ แม่น้ำอเมซอน
หน้าเนี่ยปล่องข้างหน้าเนี่ยนะนั่นน่ะปล่องนั่นน่ะมองดูข้างๆนะครับเดี๋ยวจะเห็นนะครับ นี่ไม่มีตกไปตายนะครับ เห็นพวกปูนปั้นหน้านะฮะ นั่นน่ะมองข้างหลังนี้หาข้างนี้เสาเห็นหน้าไหม
ไหน อ๋อเห็นแล้ว อ๋อ
อ๋อ ยังไงอ่ะ
นั่นไงรถไฟ
นั่นแหละ
แล้วเขารู้ได้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ เขียว
ไปไหน โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกไทรโยคน้อยกันแล้วรถเขาจะจอดให้เราอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งแหละเขาเรียกให้ขึ้นรถประมาณช่วงบ่ายสองครึ่งตอนนี้เรากำลังเดินลงมาซื้อของกันอะเห็นมันจะมีพวกเซเว่นหรือเป็นตลาดอยู่ตรงข้างล่างเราต้องเดินลงมานิดหน่อย วันนี้ด้วยความที่มันเป็นวันหยุดเนาะคนก็ค่อนข้างเยอะทั้งคนที่มากับรถไฟแล้วคนที่มาเที่ยวเอง เมื่อกี้เราลงไปซื้อของมาก็เห็นรถจอดข้างล่างเยอะเหมือนกันนะบรรยากาศก็เป็น feel ร่มรื่นเหมือนกันเนาะดูสิ ไปไหนอะ มึงกูอยากนั่งมากเลยอะ แบบ
นั่งต้องลงไปข้างล่างพาไปดูน้ำตกก่อน
กินข้าวได้ไหม
ได้
หืม คนเยอะมาก ก็รู้แหละว่าคนที่มาบนรถไฟมันก็เยอะ แต่ก็ไม่คิดว่าพอลงมารวมกันในที่เดียวคือมันจะเยอะได้ขนาดนี้ ตรงนี้เลิศจังเลย จริงๆน้ำตกที่นี่ก็จะดูเป็น feel local เหมือนกันนะแบบ เหมือนคนในพื้นที่เขาก็จะมานั่งปูเสื่อ
บางบ้านอะนะ
กันแถวๆนี้ แล้วเราก็เลือกวิธีการในการนั่งปูเสื่อเหมือนคนอื่นเขานี่ เห็นไหม เราไม่ได้พกเสื่อมาเองนะเราเช่าเขาเอาผืนละ30 บาทตอนนี้เรากำลัง สั่งอาหาร กินข้าวเที่ยงกัน เริ่มหิวแล้วอะเรากินข้าวมาตั้งแต่เช้าเลยอะ โอเคทุกคนตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่รถไฟกันเหมือนเดิมเพราะตอนนี้เราไม่ไหวแล้วมันร้อนจริงๆนี่ ถ่ายคู่กับป้ายซะหน่อยที่ ร้อน ก็เราขอขึ้นไปนั่งบน ตู้แอร์เย็นๆของเรา ดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ถ้าทุกคนดูจากแดดทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันร้อนมากจริง เราขึ้นมาอยู่บนรถไฟของเราเรียบร้อยแล้ว โห ดูดิ ก็สนุกดีนะแต่เหนื่อย เหนื่อยนิดนึงร้อนด้วย เราจะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราไปนั่งกินข้าวอะเราก็สั่งอาหารแต่อาหารก็รอค่อนข้างนานนะเมื่อกี้เรารอประมาณเกินครึ่งชั่วโมงอะซึ่งเราก็เลยต้องเร่งเขานิดนึงเพราะว่ารถไฟเราอะ รอบเนี้ยคือมันต้องกลับตอน บ่ายสองครึ่ง พอหลังจากนี้ ขึ้นมารถไฟแล้วใช่ปะรถไฟออก บ่ายสองครึ่ง เราคิดว่า รอบนี้คงไม่ได้แวะที่ไหนหรอกมั้งก็คงจะเดินทางกลับกรุงเทพกันเลยซึ่งการเดินทางกลับกรุงเทพรอบเนี้ยก็คือจะถึงกรุงเทพประมาณ ทุ่ม 25หรือเปล่าดูอีกทีอาจจะมีเลทๆบ้าง โอเคทุกคนสวัสดีตอนเย็นตอนแรกเราว่าเราจะ นึกว่าเขาจะไม่จอดอีกแล้วเขามาจอดตรง สถานีกาญจนบุรี เราก็เลยเดินมายืดเส้นยืดสายนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราหลับไปแป๊บหนึ่ง <laughs> ปวดขากับปวดก้นนิดหน่อย ก็เลยเดินลงมา เดินเล่นแป๊บนึง อันนี้เขาให้เวลาในการลงมาเดินเที่ยวประมาณ1 ชั่วโมงเขาให้ขึ้นรถตอน 5 โมงเย็น ที่จริงอ่ะจุดนี้เราสามารถ นั่งรถไปที่สุสานได้คนละ10 บาท แต่เรารอถามเพื่อนก่อนอาจจะไม่ได้ไปก็ได้อะไรเงี้ย พอเดินออกมาจากสถานีรถไฟใช่ไหมทุกคนเอ้ยตรงข้างหน้ามันก็มีเป็น feel แบบ ไนท์บาซ่าอย่างนี้แหละมั้ง แต่ตอนนี้คือตลาดยังไม่ตั้งเลย คือเขากำลังตั้งกันนั่นแหละแต่ยังไม่ครบ ก็ หาขนมกิน หาน้ำสดชื่นสดชื่นกินสักคนละแก้วแดดร้อนมาก หลังจากนี้เราคิดว่าเขาก็คงพาเรากลับกรุงเทพหรือมั้ง เราเดินกลับมาที่สถานีรถไฟละเพราะว่าตลาดเขาก็ยังไม่ได้เปิดขนาดนั้นนะเราได้ของกิน เล็กๆน้อยๆ พอที่จะกินบนรถ ก่อนที่เราจะเดินทางยาวๆจนถึงกรุงเทพเลยเราว่ารอบเนี้ยคงจริงๆแล้วแหละว่า ไปเจอกันที่หัวลำโพงทีเดียวเลยแล้วกัน โอเคงั้นตอนนี้เราขึ้นรถไฟก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่หัวลำโพงนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงหัวลำโพงเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้ก็เป็นการจบทริปของเราไปอีกหนึ่งวัน ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม 30ก็รถไฟเลทมาประมาณ 5 นาที ก็ไม่ได้แย่อะไร วันนี้ก็เป็นวันที่สนุก 1 วันเลยก็คือนั่งรถไฟตั้งแต่ 6:30 เนาะกลับมาถึงที่นี่ก็ทุ่มกว่า สนุกนะ แต่ก็ <laughs> ร้อนบวกเหนื่อยนิดหน่อย แต่เราก็จอยอ่ะ จริงๆ รอบหน้าเราอยากมานั่งรถ Royal Blossom คันสีแดงๆ ข้างหลังนั่นแหละเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาลองนั่งกัน ก็วันนี้จบทริปของเรา เราก็เลยจะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ ซึ่งคลิปหน้าเราจะไปไหนกันอีก ก็รอติดตามชมกันนะครับ ยังไงเราก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราหน่อยนะ ทริปหน้าเราจะไปไหนกันอีก เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะวันนี้ บ๊ายบาย